ไปไล่กันต่อนะครับที่ปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชกันบ้างนี่ก็มีของดีมากมายกำลังงอม
อ่ามีอะไรมั้ง
โดยเฉพาะอาหารทะเลและปากนังนะและของดีเมืองนังครั้งที่สามเลยนะครับจัดหญิงใหญ่ขัดนานทะเลสดสดขายในราคาย้อมไม่รู้มีปลาหม้อ
ค่ะ ค่ะ
ห้างดำไหมนะ
<laughs> ไม่ใช่คางดำใช่ไหม
นะครับเอาไปเลยที่บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำปากพนังนะครับหรือว่าปากพนังริเวอร์ฟอนต์อ่าโยที่เทศบาลเมืองปากนังนะนายขวัญชัยรถมะนี่นายกเทศมนตรีเมืองปากพนังพร้อมโดยทางด้านของนายพิทักษ์พิทักษ์เดชเดชเดโชนะครับสจ เกตรามนาครนะครับแล้วก็ทางด้านของ นายกิตติพงศ์รถรองเดชนะครับนายอำเภอปากนังนะและอีกหลายภาคส่วนเลยแล้วครับนะได้รวมกันแถลงข่าวการเตรียมความพร้อมในการจัดงานเทศกาลอาหารทะเลของดีเมืองนังครั้งที่สามประจำปีนี้นะครับโดยเทศบาล โดยเทศกาลอาหารทะเลของดีเมืองนังครั้งที่สามกำหนดจัดขึ้นเนี่ยสิบเก้าถึงยี่สิบห้าสิงหาคมนี้แล้วนะบริเวณริมเขื่อนแม่น้ำปากพนังนะครับ
อืม
ถนนชายน้ำอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ทั้งนี้ก็เพื่อส่งเสริมการประกอบอาชีพของประชาชนพัฒนาเศรษฐกิจระดับชุมชนก็ให้เกิดกระบวนการพัฒนาท้องถิ่นเพื่อสร้างชุมชนให้เข้มแข็งและก็พึ่งพาตัวเองได้สร้างความสามัคคีในหมู่คณะและก็ส่งผลให้เกิดการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจระดับรากหญ้าเป็นการเพิ่มศักยภาพและก็ขีดความสามารถในด้านอาชีพให้มีประสิทธิภาพประชาชนก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนนะคะและก็เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจตลอดทางเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพด้านการท่องเที่ยวชุมชนเปิดเมืองที่มีอารยธรรมแห่งสายน้ำทำให้เกิดการกระจายรายได้จากธุรกิจการท่องเที่ยวลงสู่ชุมชนส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนได้ค่ายอาหารทะเลและก็ผลิตภัณฑ์ชุมชนของดีเมืองปากพนังค่ะ
อืม
โอกาสนี้ท่านก็เชิญชวนนะให้ใครที่ว่าสนใจค่ะมาร่วมกันชมมาเลือกซื้ออาหารทะเลสดๆในราคาย่อมเยาภายในงานเทศกาลอาหารทะเลและของดีเมืองนังครั้งที่สามระหว่างวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบห้าสิงหาคมหกเจ็ดนี้อ่าน่าไปเที่ยวนะอาหารเลสดๆร่อยๆน่ากินนะพี่บอกเรียงนะ
ปากพนังนี่ที่มีกังหันไหมกังหันเยอะๆไหม
ใช่ไหม
หัวไส้
อ๋อนี่เลือบเลือบไปฮะมันอ่านี่
เอาเองเดียวกันอ่าต้องตามคนก้อนเลย
การันตีโดยคนค้นแล้วอ่านะคะอ่ะไปเที่ยวไปเที่ยวสิบเก้าถึงยี่สิบห้าสิงหาคมนี้ยี่สิบห้า
นะครับปากนังนี่น่าเที่ยวนะ ปลาหมอกแต่ปลาหมอกกลางน้ำก็มาร์กแล้วมานังนะ
มาร์กทุกที